สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธี การ รักษาความปลอดภัย การป้องกันการโจรกรรมรถนะครับ เพราะว่า ในปัจจุบันสถิติรถหาย มีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น รถใหม่หรือรถเก่าที่คิดว่า อาจจะไม่มีใครขโมยเพราะมันเก่าแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถถูกขโมยได้นะครับ ถ้าเราไม่ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ วันนี้มี 5 วิธีนะครับ การลดความเสี่ยงจากการถูกโจรกรรมรถนะครับ วิธีแรก หลีกเลี่ยงการจอดรถในที่เปลี่ยวนะครับ ที่อาโคจร ลับตาผู้คนนะครับ เพราะว่า จะสามารถถูกขโมยรถได้ง่ายนะครับ มันอยู่ในที่มืดไม่มีใครมองเห็นนะครับ โจรก็สามารถขโมยไปได้ง่ายๆเลยนะครับ วิธีที่2 จอดให้รอบคอบนะครับ ก็คือ จอดใกล้ที่ที่มีคนเดินพลุกพล่านนะครับ ที่ที่ ไม่อโคจรนะครับ จะทำให้ เป็นเป้าสายตาได้นะครับ ถ้าจะเกิดการโจรกรรมขึ้นนะครับ วิธีที่3นะครับ เก็บของมีค่าให้มิดชิดนะครับ เพราะว่าการ ถูกขโมยรถไปไม่ได้ หายแค่รถนะครับ ถ้าสมมติเรามีของทรัพย์สินมีค่าก็ หายหมดเลยนะครับ ของที่อยู่ในรถด้วย ขั้นตอนที่4ก็คือ ล็อกประตูรถล็อกรถให้ดีนะครับ อย่า ลืมล็อกนะครับ ต้อง รอบคอบระมัดระวังให้ดีนะครับ ขั้นตอนที่5ติดตั้งอุปกรณ์ติดตามรถนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติเราถูกขโมยรถไปแล้ว ก็สามารถติดตามดูได้ว่ารถเราไปที่ไหนแล้ว ติดตั้ง GPS ไว้นะครับ โจรไปที่ไหนเราก็สามารถรู้ได้จากดาวเทียมนะครับ มันจะติดตามรถไป ครับ แล้วก็ ของที่โจรมักใช้ในการขโมยรถนะครับ ก็คือ กุญแจปลอมอย่างแรกเลยนะครับ เพราะว่าเขา เป็นพวกกุญแจผีเอามาไขรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่2คือ เหล็กแข็งแทนกุญแจนะครับ เหล็กที่สามารถ งัดแงะรถประตูรถได้นะครับ ตามซอกตามมุมนะครับ มันสามารถเปิดประตูได้ อย่างที่3ก็คือ พวกขดลวดนะครับ เหมือนในหนังนะครับ พวกแงะประตูงัดประตูนะครับ อย่างที่4ก็คือ การทุบกระจกนะครับ มัน ทุบแล้วสามารถเปิดรถได้แล้วก็ต่อสายตรงเอารถหายไปเลยนะครับ ระวังให้ดี แล้วก็คือการทำให้วงจรไฟฟ้าช็อตนะครับ แล้วก็ มัน พวก อันนี้เป็นพวกที่ มีฝีมือกว่า โจรธรรมดาขึ้นมาหน่อยนะครับ ต้อง ป้องกันให้ครบ 5 วิธีแรกที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ